ดีครับทุกคนวันนี้กับผมนะกันทีเฮด วันนี้เราจะมาเล่นเกม Among Us นะ วันนี้ อยู่กับแขกรับเชิญ ที่ชื่อว่า อะไร
ไม่รู้อ่ะ
L3 ตัว L3 ตัวมันชื่อว่า พรนะอย่าไปลืมติด อัมพรอย่าไปตื่นไปลืมติดตามช่องมันด้วย แต่ว่าช่องมันก็ไม่มีอะไรนะ
<laughs> โอ้โห
งั้นผมเติมมาเยอะเกินอ่ะน้อง
ไอการเป็น
ก็ไม่ได้เป็นอยู่แล้วอะครับ ไม่ดีเลย โอ้โห โอ้ สีนี้เป็น
สีอะไร
สีเนี้ย
สีอะไรล่ะ
สีชมพู
สีชมพูเหรอ
สีชมพูมันเล่นเอาตายกันตรงนี้เลยอะ
น้องการอยู่ห้องไหน น้องการอยู่ห้องไหน
อยู่ตรงเนี้ย
ไหนเอามาให้ดูดิ อ๋อ
ตายกันเพียบเลย ตรงแล้วที่นี่มันไม่มีที่โหวตด้วย
โอ้ยกำลัง เล่นอยู่เลย พี่ออกห้องนั้นแล้ว พี่เข้าห้องใหม่นะ
JOF
โอ้ยพี่เข้าห้องอ่ะ
WNF
เจนะ
J O
แป๊บแป๊บ
ตัว O
J O
F
F
W
W นะ
N
N
F
F แค่นั้นนะ
เมื่อกี้ห้องบัคครับทุกคน
แล้ว โอ้ยนี่ตาเก่งว่ะ ฆาตกรมีไม่กี่คนเองอะ
เราจะมาเล่นเป็นตัวพี่โตกันนะครับพี่โต
นะเล่นกันสี่คนก็ได้
กลับมาสนุกกันต่อนะครับ ในช่วงที่แล้วเนี่ย
ใครจะเป็นคะน้องการเป็นหรือเปล่า
อยู่ในตำแหน่ง sprinter นะครับ
ฮัลโหล
ไม่เป็นครับ
เอา
ตามผมเชิญตามผมได้เลยครับถ้าเกิดคนไม่เชื่อผม
ตามน้องการก็แล้วกันน้องการใส่นั่นปะ นั่นหมวกนี้ปะ ใช่ไหม
น่าไหนว่าแล้ว ไอพรเป็น
ไอ้บอลเป็น น่าจะไม่ใช่นาฬิกา
เฮ้ยสีแดงอย่าสีแดงอย่าไปเลยเอ้ยอย่างนั้นแหละถูกต้อง
อีกคนนึงอยู่ไหนวะอีกคนนึงอยู่ไหนวะ
ตามสเต็ปคนรอแล้วเรา
อีกคนนึง
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า เฮ้ยอย่าเฮ้ยสีแดง นี่ก่อนสีแดง เออเรามีจิตสัมผัสเดียวกัน
ผมขอ ฝากคาบุรากิอิสะด้วยนะครับ ช่วยไปที่จุดให้น้ำแล้วบอกเขาว่าพยายามเข้า
เลด ไว้ไว้
ผมอยากให้เขาได้ปั่น ในเวทีที่ตัวเองฝันโดยไม่ต้องเสียใจทีหลัง
ไว้ ไว้
ผมกับอิสะปั่นด้วยกัน มาตลอดตั้งแต่ม.ต้น
อะไรไม่ได้เป็นไม่เห็น
คาบุรากินี่มีเพื่อนที่ดีนะเนี่ย นาจิคุนายก็ขึ้นมาด้วย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าหนีเอาสีแดงหนีหนีหนีเออยังงั้นแหละ
ลองขยับขาให้มันชิดๆกันหน่อยได้ไหม ครับผมจะลองดูฮะ
สุดยอด
เดี๋ยวคือผม ความปรารถนานั่นของนาย เอาไปบอกกับเจ้าตัวเขาเองเถอะนะ มันจะกลายเป็นพลังให้กับนักปั่น
เฮ้ยสีแดง เดี๋ยวตายไม่เกี่ยวนะเฮ้ย
ตกลงแล้วนะ
สีแดงจบแล้วสีแดง
ทำไมผมต้องมาแข่งสปรินต์ด้วยอะฮะ คุณเทชิมะเข้าใจผิดไปหรือเปล่าอะผมได้บอกไปแล้วนะว่าเป็น all rounder ว่า ฟังผิดเป็น all rider นะ rider ที่แปลว่าบูลลี่ เฮ้ยโซโค อามาทันแล้วเหรอ พี่สองคนปีนี้โซคุส่งสปรินเตอร์มาสองคนเหรอ ฮะ ฉันไม่ใช่สปรินเตอร์นะเข้าใจไหมด้วย
ยังไม่ออกนะพี่ยังไม่ออก
ชี้หน้าเลยฉันอยู่ม.5 นะ แล้วยังไงฉันคือเอสลับของโซคุ
แค่นี้แหละไม่มีอะไรอัด จบ
เดอร์